บุกค้นบ้านรวบอิงฟ้า นางแบบสาวอินฟลูเอนเซอร์หน้าตาดี ผู้ติดตามมากกว่า 200,000 คน ตำรวจได้สืบทราบข่าวมาว่านางสาวอารยานางแบบสาวอินฟลูเอนเซอร์หน้าตาดี มีพฤติกรรมทำคอนเทนต์โฆษณาให้เว็บพนันออนไลน์หลายเว็บไซต์ มีการระบุชื่อเว็บไซต์แปะลิงก์เข้าสู่เว็บไซต์พนันออนไลน์ เพื่อชักชวนให้ประชาชนทั่วไปเล่นการพนันออนไลน์ อีกทั้งเป็นการมอมเมาเยาวชนให้หลงผิดมาเล่นการพนัน ตำรวจได้เข้าตรวจค้นที่พักของนางสาวอารยาตามหมายค้นศาลอาญามีนบุรี พร้อมเข้าตรวจค้นและตรวจยึดโทรศัพท์และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ พบการใช้งานบัญชี Facebook และ Instagram ของนางสาวอารยา ซึ่งมีผู้ติดตามร่วมกว่า 200,000 คน มีการโพสต์และก็ลงสตอรี่ทำคอนเทนต์โฆษณา ให้เว็บพนันออนไลน์หลายเว็บไซต์ มีการระบุชื่อเว็บไซต์แปะลิงก์เข้าสู่เว็บไซต์พนันออนไลน์ และมีข้อความอันเป็นการชักชวนให้ประชาชนทั่วไปเล่นพนันออนไลน์ จึงได้จับกุมตัวนางสาวอารยา พร้อมด้วยของกลางโทรศัพท์มือถือ 2 เครื่องนำส่งพนักงานสอบสวนสน.ร่มเกล้าเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป นางสาวอารยาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา โดยให้การว่ายอมรับว่าตนได้โพสต์โฆษณาเว็บไซต์ออนไลน์ด้วยตัวเองจริง โดยมีผู้ว่าจ้างให้ตนโพสต์โฆษณาชักชวนเว็บการพนันออนไลน์ โดยได้รับค่าตอบแทนเป็นจำนวนเงินประมาณเดือนละ 40,000 บาท ซึ่งได้กระทำมาแล้วหลายครั้ง ตั้งแต่ต้นปี 2567 เรื่อยมาถึงปัจจุบัน โดยสาเหตุที่ตัดสินใจกระทำความผิดในลักษณะนี้เนื่องจากหลงผิด และมีปัญหาการเงินค่าใช้จ่ายภายในชีวิตประจำวัน จึงได้ตัดสินใจทำลงไป ทั้งนี้ตนน้อมรับความผิดและยินดีเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมาย